แมทขอเพลงนักร้องตอกย้ำสถานะหัวใจ หลังถูกลือเลิกกับหนุ่มสงกรานต์หลังจากที่สาวแมท ภีรนีย์โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าอยากเกิดก็เปิดมาทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ของสาวแมทกับสงกรานต์กำลังสั่นคลอน หลังถูกจับตามองดาราสาวมอม้าที่ถูกโพสต์ภาพโดยหนุ่มแมทธิวดีนทำให้ถูกจับจ้องความสัมพันธ์ของหนุ่มสงกรานต์และสาวมายด์ณภศศิล่าสุดนิวเคลียร์หรรษาได้ไปกินข้าวฟังเพลงกับสาวแมทในร้านอาหารแห่งหนึ่งโดยนิวเคลียร์ได้ยื่นใบกระดาษที่เขียนขอเพลงเอาไว้ที่ระบุไว้ว่าอยากเจอคนจริงใจบายดวงตาคงทองจุ๊บจุ๊บอกหักค่ะโดยภาพดังกล่าวถูกถ่ายเก็บไว้ใน ไอ จี Story ของนิวเคลียร์ซึ่งได้อัปโหลดลงโซเชียลเมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมเขียนแคปชั่นแท็กหาสาวแมทว่าดูเพลงที่นางขอกับเพลงที่นักร้องเล่นเฮ้องานนี้ก็เรียกว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์ของสาวแมทในตอนนี้แบบนี้ก็น่าจะชัดขึ้นแล้วว่าแมท ภีรนีย์น่าจะโสดแล้วหรือเปล่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ